สวัสดีครับ ร้านซ่อมมือถือขอนแก่น CO Mobile ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการลอกกระจกจอ Apple Watch SE นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดครับก่อนอื่นเราก็แกะจอออกจากเครื่องก่อนนะครับ เข้าสู่กระบวนการลอกกระจกในเตาความร้อนนะครับ อุณหภูมิต้องพอดีกับหน้าจอที่รองรับนะครับ ลอกกระจกจอด้วยลวดนะครับ ตัวนี้ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับ ลอกเสร็จแล้วนำหน้าจอมาเคลียร์ทำความสะอาดกาวนะครับ ทำความสะอาดกาวเสร็จเรียบร้อย ตัวนี้เราก็สู่วิธีการวางกระจกหน้าจอเป็นกระจก Gorilla Glass อย่างดีเลยนะครับ แบบของแท้ในศูนย์เลยนะครับ วางเสร็จแล้วเข้าเครื่องกดจอนะครับ เครื่องกดจอตัวนี้ทำได้ถึง iPad 11 นิ้ว 12.9 นิ้วก็ทำได้ครับ เสร็จแล้วเรามาดูนะครับ ตัวนี้มันจะเหลือฟองอากาศอยู่ ต้องเข้าตู้บับเบิ้ลหน้าจอนะครับ ตัวนี้อบสูญญากาศครับ ออกมาก็สวยเหมือนเดิมครับผม แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ ประกอบหน้าจอคืนพร้อมติดกาวกันน้ำนะครับ อันนี้ก่อนจะส่งมอบให้ลูกค้าก็ทำความสะอาดคราบกาวก่อนนะครับ แล้วก็เช็คเครื่องเทสระบบทัชสกรีน สีจอทุกอย่างนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สนใจซ่อมจอมือถือนะครับ ร้าน CO Mobile โทร 0831518811 ครับผม สวัสดีครับ